อันดับแรกก็ต้อง ต้องสัมภาษณ์ตานิดหนึ่งเนาะเห็นตาผ่านมาเห็นตากำลังทำความสะอาดนี่ตัดเองบ่นี่ครับนี่ ตัดเองอะไรเองเลยบ่ โอ้ โหตัดแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ขุดสระเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูด้วยเนาะครับนะตัวเลี้ยงควายบ่ ตา อายุตอนนี้ก็อายุก็จะเก้าสิบแล้วเนาะแปดสิบกว่าเนาะครับ อายุ แปดสิบห้าเนาะครับ แปดสิบกว่าแล้วตาก็ยังแข็งแรงอยู่เลยครับผมนี่ ตาก็ออกมาอยู่ทุ่งนาครับเห็นตาขยันก็เลยอยากเอามาให้ ดูครับผม นี่แหละครับคนแต่ก่อนขยันมากเลยครับ นี่ก็ทำ มะพร้าวก็ตัด โอ้ตัดมะพร้าวออกแล้วตัดมะพร้าวแล้วก็ ไถนาไว้ครับแล้วก็เลี้ยงปลาครับข้างหลัง อันนี้ก็เลี้ยงปลานี่ในสระนี่เลี้ยงปลาอะไรครับนี่ ครับผมตา ขยันครับดูนิดหน่อยครับดูสักสองสามนาทีครับ ดูครับบรรยากาศดูครับตาออกมาอยู่ทุ่งนาครับ บรรยากาศดีครับผมอยู่ บ้านลำดวนครับ อยู่บ้านลำดวน โอ้หมาเห่าดีครับดูครับตาปลูกหลายอย่างเลยนี่ปลูกมะละกอ แล้วตาเอาขี้ควายอะไรมาใส่นี่ปลูกตะไคร้ ดูขยันครับดู เอามีดฟัน ฟันแล้วก็ เผาแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยครับทำความสะอาด ดูครับผมบรรยากาศ ต้น กระโดนป่ามีต้นกระโดนด้วย ต้นกระโดนต้นลำดวน ดูทางเข้ามีหมาเฝ้าครับหมาเห่า ดูครับผมนี่โอ้ดูเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรด้วย ตาก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรในทุ่งนาบนในบ่อ ดูครับผม มีไผ่ปลูกไผ่ปลูกอะไรด้วยครับ ดู โอ้ตาแกขยันเนาะ ตาขยันเนาะวันนี้มามาเจอตาขยันมากเลย
อ๋อ
อยู่แบบพอเพียงเนาะครับนี่เนาะ อยู่แบบพอเพียงดูครับปลาก็ปลาธรรมชาติส่วนมากจะเน้นปลาธรรมชาติ อะไรอย่างนี้ครับผมดูครับโอ้ บรรยากาศดี ดูครับผม ก็ตาก็ใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งครับผมลูกทุ่งอายุจะเก้าสิบแล้วครับ ดูครับปลาโอ้เยอะนะน้องคุณคุณ
จะแนะนำให้ไปถ่าย
อ๋อพริกบ่ พริกบ่
อย่างว่าแหละ
อ๋ออยู่อย่างพอเพียง
เลี้ยงวัว เลี้ยงปลาเลี้ยง
อ๋อ อยากไปดูนิดนึงอันนี้จะไปไหนนี่ไปไหน
เข้าไปตรงตรงนั้นน่ะ
ของของป้าเองใช่ไหม
จ้ะเข้าไปตรงร้านค้าน่ะมันจะมีซอย
ตรง อ๋อตรงร้านค้า อ๋อนู่นวะ
ตามทุ่งอ่ะ
อ๋อพาไปดูนิดหนึ่งได้ไหมล่ะเอา
ป้าหาวัวก่อน
โอ้ยบัวหายบ่
วัวสิบสิบสองตัวมันน่าจะคลอดลูกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ย อ๋อมันหายบ่โอ้ไปดูว่าไม่เจอเรามีคนอยู่ไหมล่ะ
นี่มีคนนอนเมาอยู่มั้ง
โอ้มีคน
สายแฟนมั้ง
โอ้ถ้านอนเมาอยู่ไม่กล้าไปหรอก อยากไปเห็นอยู่อยากไปดูว่าปลาตัวใหญ่
โอ้นี่บัวบกมีแต่ ใบขนาดนี้ ใบบัวบกนะ
บ่
จ้ะ
แล้วปลาเป็นบ่อใหญ่ไหม
ก็เนื้อที่สองไร่อ่ะ
โอ้
ปลูกหญ้าปลูกไผ่ปลูกกล้วย ปลูกผัก
ผมผ่านผมผ่านทุกวันเลยเห็นตาทำแบบนี้แข็งแข็งแรงโอ้โหขยันมากเลย
เลี้ยงผัก เลี้ยงผักบุ้งปลูกผักบุ้งให้ปลากิน
มะม่วง ครับ
จ้ะ